ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับเวทีการประกวดค้นหาเยาวชนมากความสามารถนะคะที่ทั้งร้องเล่นเต้นได้อย่างมืออาชีพสำหรับการประกวด The Star Model Thailand สองพันยี่สิบสอง ปีที่สองนะคะที่จัดโดย ที เอส เอ็ม Academy โดยได้จัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะคะไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมาณชั้น สาม ศูนย์การค้าซีคอนศรีนครินทร์นำโดยคุณเจสซี่มนัสนันท์นอกจากนั้นภายในงานการประกวดนะคะทางสถาบัน ที เอส เอ็ม Academy ยังได้ทำการเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกของค่ายนะคะอย่างน้องแองจี้สาวน้อยมากความสามารถนะคะที่มาพร้อมกับโชว์สุดพิเศษ กับการร้องเพลงและเป็นภาษาอังกฤษนะคะขึ้นโชว์บนเวทีภายในงานนี้อีกด้วย โดยน้องเจสซี่นะคะได้ฝึกฝนเรียนร้องเพลงออนไลน์กับครูเอซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนร้องเพลงให้กับลิซ่าวง BLACKPINK อีกด้วยนั่นเองค่ะ
งานประกวดนะคะครั้งครั้งนี้ที่เราจัดขึ้นมาก็คือเป็นการจัดเพื่อให้เด็กๆได้โชว์ความสามารถ การเดินแบบเต้น แล้วก็การแสดงแล้วก็ร้องเพลงนะคะ ซึ่งปีซึ่งปีนี้เราเป็นจัดเป็นปีที่สองแล้วค่ะ ครั้งที่สองทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยทางทางเราก็จะมีการประกาศรับรางวัลด้วย ก็คือก็คือทางเราก็จะเชิญดารานักแสดงชื่อดังมาส่วนมาส่วนมาร่วมในงานค่ะความความรู้สึกที่เราได้จัดงานตรงนี้ค่ะ ก็คือเด็กๆเนี่ยที่ได้โชว์ความสามารถ เราก็รู้สึกปลื้มแทนผู้ปกครองนะคะที่ว่าทางผู้ผู้ปกครองให้ความสำคัญ ที่ว่าเด็กๆได้มาโชว์ความสามารถ เพื่อที่เหมือนกับการเป็นการที่เด็กๆได้รู้ว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถ talent อะไร ซึ่งสามารถที่จะให้เด็กต่อยอดในวงการบันเทิงได้ ซึ่งทางของเราเนี่ยได้เปิด Academy ของ ที เอส เอ็ม Academy นะคะที่เราทางเราได้เปิดเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยอะค่ะมีความเก่งมีการโชว์และมีการฝึก ที่ถูกต้อง ซึ่งเราก็จะมีครูที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงอะค่ะที่เข้ามาร่วมสอนในครั้งนี้ในการจัดโปรแกรมในครั้งนี้ ในในส่วนของเงินรางวัลเนี่ยทางเราเนี่ยจะไม่ให้เงินรางวัลเนาะเพราะว่าเราต้องเราต้องการเน้นให้เด็กอะที่ว่ามาประกวดชนะเนี่ยก็คือได้รับถ้วยรางวัล แล้วก็จะมีสายสะพายก็จะมีมงกุฎแล้วเราก็จะมีให้ให้คอร์สเรียนนะคะซึ่งเป็นไอซึ่งเป็นไอดอลเรียนทั้งปีเลย ปีหนึ่งเนี่ยเราจะฝึกให้น้องเก่งในเรื่องของการเต้นเดินเดินแบบการแสดง แล้วก็ร้องเพลงเพื่อที่จะฝึกให้น้องว่าจะน้องจะถนัดไปทางสายไหนแล้วเราก็จะเน้นให้น้องเพื่อที่ต่อยอดในเข้าวงการบันเทิงได้ในคนคนต่อไปซึ่งของปีที่แล้วค่ะที่เราจัดเนี่ยน้องๆเขาก็เข้าสังกัดไปหมดแล้ว ใช่ ซึ่งน้องเขาก็ได้แสดงละครไปหลายเรื่องแล้วค่ะที่ว่าน้องๆที่ได้ที่หนึ่งอะค่ะ เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเด็กๆที่เราได้ปั้นเนี่ยได้เอ่อได้ไปโชว์ในทีวีได้ออกในเอ่อเรื่องความสามารถเนี่ยซึ่งเด็กๆซึ่งซึ่งเด็กๆเหล่านี้ก็ต่อยอดไปว่าพอต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเป็นดาราที่มีคุณภาพถูกไหมคะใช่ใช่ซึ่งการเปิดตัวนักร้องในค่ายเนี่ยเราก็จะมีน้องเองจี้อะค่ะก็คือเราจะเปิดเป็นเพลงฮอตที่จะมีครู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 จะมีครูเออะค่ะที่คอยสอนน้องตั้งตั้งแต่ช่วงที่น้องอยู่ที่อเมริกาก็คือสอนทางออนก็คือสอนทางออนไลน์เนาะประมาณประมาณกี่เดือนแล้วครูเอที่สอนทางออนไลน์
ครับ ปีครึ่งได้ครับ
ปีครึ่งที่ฝึกน้องมานะคะปีครึ่งแล้วก็ทางครูเอเขาก็เป็นคนจัดในการแต่งเพลงเนี่ยเดี๋ยวถามคุณครูเอได้เลยเรื่องของน้อง
ปีครึ่งครับ ครับ
เอ๊ะค่ะจากการที่ฝึกน้องมาเป็นยังไงบ้างคะระหว่างปีครึ่งที่ผ่านมา
เอ่อ แองจี้เนี่ยเป็นเด็กที่มี talent นะครับ หมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษอยู่แล้ว อยู่ในตัว พอเวลาที่เขาเอ่อได้รับความรู้จากผม ไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเสียงหรือว่าการ acting อะไรต่างๆเนี่ย น้องเขาจะเริ่มรู้สึกว่าซึมซับแล้วก็สามารถทำได้เลย ค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆเลยฮะ ซิงเกิลนี้เนี่ยผมได้ทำเพลงนี้ให้น้องด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อมีความรู้สึกว่าเด็กที่เราปั้นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยได้ดูแลมาตั้งแต่ที่เขาเริ่มร้องเพลงเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ภูมิใจมากๆ ผมมีความฝันอยากให้เขาได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ <laughs> นะครับในอนาคต
I feel really happy when I sing this song because um it's it's a really good song and I like it. Every time I hear it, I want to dance because I just like the song. It's really good.
เอ่อก็สามารถติดตามน้องในช่องทางเฟซเฟซบุ๊กของน้องนะคะก็คือเองก็คือชื่อว่าแองเจลีน่าถ้าเกิดไปทาง YouTube ก็จะเป็น แองเจลีน่าจอห์นสันค่ะ